สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับอัปเดตรายการสินค้าเนาะที่สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ทางร้านนี้ก็เปิดทำการนะครับปกตินะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ช่วงปีใหม่ครับ เข้ามาทดลองขับนะฮะมาคุยรายละเอียดกันดูนะครับ วันนี้เราก็อัปเดตในวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ 2565 นั่นเองนะครับ มาอัปเดตรายการสินค้านะครับ มีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับ เริ่มต้นกับ ยันม่านะครับ EF 514T นะครับคันนี้เป็นยันม่าจดทะเบียนปี 52 นะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับขณะ สภาพนะครับ โดยรวมสวยๆเป็นรถไล่นะครับ ลูกค้านี่เลย สีคาโลน่านะครับ <coughs> จะมีเปลี่ยนกาดตัวนี้มานะครับเจ้าของเดิมน่าจะมีการแตกเนาะเปลี่ยนตัวนี้มาแล้วก็ทางร้านปรับเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทกับยันม่า51 แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับ51 แรงนะครับ Direct Injection นะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับ 475,000 นี่แถมท่อเลทให้ด้วยนะครับ ท่อปลายเลท ถัดมาคูโบต้า L 5018นะครับคันนี้เป็นรถไล่นะครับลูกค้า ยางใหม่4เส้นเหมือนกันครับสีสันเดิมๆนะครับ แต่รถจดทะเบียนปี 59 นะครับปีเก่าหน่อยนะครับแต่สภาพโดยรวมถือว่าโอ้โหสวยๆเลยครับคันนี้ สีสันเดิมๆสีกระทะล้อก็เดิมๆนะครับสีคาล้อหน้าสีใบมีดด้านหน้าครับผม ถลอกนิดหน่อยเองนะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับเป็นรถไล่นะครับราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ 530,000 บาทกับ L 5018ถัดมาเป็นอิซากิ NT 554นะครับหรือตัว54แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวนี้ยางใหม่นะครับยางหน้าใหม่นะครับสีสันฝากระโปรง นะครับสีสันเดิมๆสีคาใบมีดสีเดิมๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับกับอิซากิ54แรงม้านั่นเองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ถัดมานะครับเป็นคูโบต้า L 4708 SP นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 58 นะครับใบมีดด้านหน้าเก็บงานทำสีนะครับเก็บสีฝากระโปรงใหม่นะครับเป็นรถปรับสภาพเนาะ นี่เลย ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาที่ 465,000 บาทนะครับกับ L4708 SP นะครับใครที่สนใจนะครับ 47 SP นะครับรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ถัดมาเป็นรุ่น B นะครับ B 2440นะครับ2440พร้อมโครงกันอ้อยนะครับตัวนี้พร้อมโรตารี่ด้วยนะครับราคาอยู่ที่269,000 บาทนะครับโรตารี่85 เซนนะครับ 269,000 B 2420นะครับตัวนี้จะเก่ากว่านะครับแต่เป็นสไตล์ผลิตญี่ปุ่นนะครับเป็นรถผลิตที่ญี่ปุ่นนะ ตัวนี้จะได้ความแข็งนะครับแต่ก็อะไหล่ซื้อที่ศูนย์คูโบต้าทั่วไปใกล้บ้านนะครับเป็นตัว B 2420นะครับพอพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็น2440ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับตัวรถพร้อม โรตารี่นั่นเอง 230,000 บาท ถัดมาครับตรงนี้จะเป็น L5018 นะครับ 5018 ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับยางใหม่4เส้นเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 525,000 นะครับ 525,000 บาทนะครับผานใหม่ให้เป็นนาซานะครับเป็นผานใหม่นาซานั่นเองนะครับผาน6ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานพรวนนาซาก็มีนะครับเป็นรุ่นใบโบลอนนะครับ 33,000 บาทนะครับ ถัดมาด้านนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อยเครื่องยนต์3สูบนะครับ เป็น เริ่มจากด้านนี้เลยแล้วกันคูโบต้า L3608 นะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทรถจดทะเบียนปี 54 นะครับ นี่เลยใครที่ต้องการหา36แรงราคาประหยัดนี่ครับ 315,000 ครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวน ถัดมาอีกตัวเป็น L3608 เหมือนกันครับแต่ตัวนี้จดทะเบียนปี 56 นะครับปีใหม่กว่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ อันนี้ให้เป็นผานใหม่นะครับลูกค้าผานพรวนใหม่ลืมแจ้งนะครับเป็นผานพรวนใหม่เนาะนะครับเลือกไปเลยนาซา นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลยครับใครที่ต้องการหา 36 SP นะครับแตกต่างกันที่ในเรื่องของ คันโยกเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเกียร์ shuttle จะย้ายมาอยู่ข้างคอพวงมาลัยนะครับแล้วก็ชุดโครงหลังคาเป็นแบบ L4018 นะครับคันนี้ ยางหลังใหม่เลยนะฮะ36 SP นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 58 นะครับผม ราคาที่ 375,000 บาทนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 375,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ36 SP เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เลย นะครับด้านในนะครับก็มีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับแล้วก็ที่มาลงใหม่ก็จะมีตัดหญ้าของตระกูลนาซานะครับมี 1.2 เมตร 1.4 เมตรนะครับ 1.2 เมตรราคาอยู่ที่ 27,500 นะครับแล้วก็ 1.4 เมตรราคาอยู่ที่ 29,500 นะครับ นี่ยันมา35 แรงม้านะครับ ตัวนี้จะขายเป็นพร้อมผาน 5นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับพร้อมผานพรวนเนาะ ด้านในก็จะมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับนี่ตัดหญ้านะครับ รถขุดคูโบต้า KX 913 นะครับตัวนี้จะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ 385,000 นะครับ รถทะเบียนปี 54 นะครับใครที่ต้องการรถขุดคูโบต้านี่เลยใช้งานได้เลยนะครับ L5018 นะครับนี่เลยรถไล่เหมือนกันนะครับคันนี้ สวยๆเลยครับ สภาพยางนะครับเดิม4เส้นนะครับ ราคาประหยัด นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ MU49 ครับผม MU4902 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ แล้วก็ผาน3ผาน6โอ้โหให้ไปอุปกรณ์4ชิ้นเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับรถทะเบียนปี 63 นะครับ ยันม่านะครับ45แรงม้านะครับ ตัวนี้เก็บงานทำสีใหม่สีเดียวกับยันม่า51เลยนะครับปรับโฉมใหม่เก็บงานทำสีทางร้านนะครับ 295,000 บาทนะครับยันม่า คูโบต้า L4508 DI นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับ 298,000 บาทนะครับ อ้าวรถเกี่ยวเราก็มีนะครับเป็นตัว DC 95นะครับ GM นะครับ DC 95 GM เลยครับ คันนี้ราคาอยู่ที่380,000 บาทนะครับ 380,000 บาท ยันม่า51แมนยูครับตัวนี้เลย 450,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนครับผม เก่าญี่ปุ่นก็มีนะครับลองมาเลือกหาดูราคาหลักหมื่นนะครับก็มี22แรงนะครับ22แรงมี2ตัวเนาะ ก็ตัว45,000นะครับ แล้วก็นี่เลย L1500 2เพลารถเข้าลงอ้อยนะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 95,000นะครับนี่ B1400 นะครับ B1500 นะครับ B1400 1,500 ราคาพอกัน L50 เราก็มีหลากหลายคันให้ท่านเลือกนะครับนี่เลย นะครับ ดูรวมๆไปเลยนะครับ L4018 ก็มีนะครับราคาที่ 455,000 บาท ใบมีดหน้าพร้อมโรตารี่ใหม่เลยครับใบมีดหน้านาซานะครับ โรตารี่ใหม่ก็เป็นนาซานะครับ 1.6 เมตร นี่ครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับทั้ง3สาขาเลยนะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ แล้วก็ อีกสาขา3ก็อยู่ใกล้ๆกันนะท่าค้อเหมือนกันนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับช่วงปีใหม่นะครับมีโปรโมชั่นลดพิเศษให้ลูกค้านะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดเนาะ มาใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับช่วงปีใหม่ก็แวะมาเยี่ยมชมรถแทรกเตอร์นะครับหาไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวนงานนานะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ